แล้วก็เทสไฟก็อันนี้เป็นไฟสีเหลืองแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็นโหมดสีส้ม ซึ่งเปิดไว้ค่อนข้างที่จะจะเปิดไว้เต็มที่เลยก็คือเอ่อสุดเลยนะคะ แล้วก็เป็น แสงที่มาจากไฟวงแหวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมปิดนะคะ ที่ไม่มีแสงสว่างอื่นเข้ามานะคะ ลองดูว่าไมค์ไฟแบบนี้โอเคไหม สำหรับ ไฟวงแหวน สิบสอง นิ้วนะคะ